ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่าน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ Channel วิเคราะห์บอล คิวทองมาบองบอล โดยมีผมอาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลง เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ เพื่อนๆครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ ผมฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe และก็กดแชร์ ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆ จากอาจารย์เคนโดในทุกๆวันเลยครับ ก่อนอื่นเลยครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกที่ห้อง วี ไอ พี บวกที่ติดตามอาจารย์กันด้วยนะครับ เมื่อคืนก็ให้ควีนปาร์คชนะ หนึ่งศูนย์ ได้กินครึ่งหนึ่งครับ ก็อย่างดีครับ ช่วงนี้ที่ห้อง วี ไอ พี ให้กินกันทุกๆวันเลยนะครับ ยินดีกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยครับ ที่ติดตามอาจารย์นะครับ ใครที่อยากติดตามอาจารย์ที่ห้อง วี ไอ พี หรืออยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ก็แอดไลน์กันมาที่ เคนโดกตี้ เจ็ดแปดเก้า ได้เลยครับ ที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าแล้ว หรือว่าใครจะติดตามที่หน้า Facebook ของอาจารย์ก็แอดกันมาที่ Kendokoty ได้เลยครับ หรือใครจะติดตามที่แฟนเพจของอาจารย์ ที่ทีเด็ดหลังโกครับ อาจารย์ก็จะลงข่าวสารฟุตบอล ตารางการแข่งขันฟุตบอล แล้วก็ผลการแข่งขันฟุตบอลไว้ที่นี่ทุกๆวันนะครับ กดติดตามกันเข้ามาเยอะๆได้เลยครับ สำหรับคิวทองมาบองบอลวันนี้ครับ อาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหนึ่งคู่ และศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกหนึ่งคู่นะครับ วันนี้สองคู่สองตัวเช่นเคยครับ เราไปพบกับคู่แรกกันก่อนเลยครับ เป็นศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ระหว่างลิเวอร์พูลจากอังกฤษพบกับ อาร์ บี ไลป์ซิกจากเยอรมันครับ ไปดูฟอร์มการแข่งขันของทั้งคู่นะครับ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลนะครับ ชนะ สอง แพ้ สาม ทุกถ้วยทุกรายการ ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุด ของ อาร์ บี ไลป์ซิกชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ทุกถ้วยทุกรายการเช่นเดียวกันครับ ส่วนสถิติที่เคยเจอกันมา มี หนึ่ง นัดนะครับ เป็น อาร์ บี ไลป์ซิกแพ้ลิเวอร์พูล ศูนย์สอง นะครับ นัดล่าสุดที่เจอกัน ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้ครับ ลิเวอร์พูลผลงานในภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น ต้องบอกว่า ฟอร์มดูป้อแป้เหลือเกินนะครับ เอาแน่เอานอนอะไรไม่ค่อยได้เลยช่วงนี้ เพราะ สิบ เกมจากทุกรายการที่ลงเล่นนะครับ พวกเขาเก็บชัยได้แค่เพียง สี่ เกมเท่านั้น และแพ้ไปถึง หก เกมด้วยกันเลยทีเดียว ถึงนัดที่แล้วนะครับ จะชนะมาก่อนแล้ว สองศูนย์ แต่ก็ยังเดาใจพวกเขายากอยู่เหมือนกันนะครับ ช่วงนี้ ส่วน อาร์ บี ไลป์ซิกผลงานในภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ช่วงนี้ เพราะ สิบ เกมหลังสุดจากทุกรายการที่ลงเล่น พวกเขาเก็บชัยได้ถึง แปด เกมด้วยกัน และยังชนะมา สี่ เกมติดต่อกันอีกแล้วด้วยนะครับ ถึงว่านัดที่แล้วจะแพ้มาก่อนแล้ว สองศูนย์ แต่ก็ยังน่าลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับ วันนี้ ส่วนเลทเปิดมาวันนี้ครับ ให้ลิเวอร์พูลเป็นต่อปอปอลบห้าปอลบแปดสามต่อกับได้น้ำแปดเก้า ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้ อาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ให้ลองไลซิกไปดีกว่าครับวันนี้ ถ้าวัดกันจากฟอร์มช่วงนี้จริงๆลิเวอร์พูลผลงานไม่ดีเลยนะครับ อยู่ในช่วงขาลงก็ว่าได้ ไลซิกเองช่วงนี้พวกเขากำลังมั่นใจ วันนี้น่าจะมาถอนแค้นได้แน่ๆครับ อาจารย์จึงให้ลองไปดีกว่าครับ คู่นี้ สำหรับคู่ที่สองวันนี้ครับ เป็นศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับเซาท์แฮมป์ตันครับ ไปดูตารางการแข่งขันของทั้งคู่ครับ เจ้าบ้านแมนซิตี้ ลงเตะมาแล้ว ยี่สิบแปด นัด ชนะ ยี่สิบ เสมอ ห้า แพ้ สาม ได้ ห้าสิบหก เสีย สิบเก้า มี หกสิบห้า คะแนน รั้งอันดับหนึ่งของตารางขณะนี้ครับ ส่วนทีมเยือนเซาท์แฮมป์ตันลงเตะมาแล้ว ยี่สิบเจ็ด นัด ชนะ เก้า เสมอ หก แพ้ สิบสอง ได้ สามสิบสาม เสีย สี่สิบสี่ มี สามสิบสาม คะแนน รั้งอันดับ สิบสี่ ของตารางขณะนี้ครับ ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุด ของเจ้าบ้านนะครับ แมนซิตี้ชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ทุกถ้วยทุกรายการครับ ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุด ของทีมเยือนเซาท์แฮมป์ตันชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ทุกถ้วยทุกรายการเช่นเดียวกันครับ ส่วนสถิติที่เคยเจอกันมาเราย้อนไปดูสัก ห้า นัดครับ เป็นเซาท์แฮมป์ตันแพ้แมนซิตี้ หนึ่งต่อสาม แมนซิตี้ชนะเซาท์แฮมป์ตัน สามต่อหนึ่ง แมนซิตี้ชนะเซาท์แฮมป์ตัน สองหนึ่ง เซาท์แฮมป์ตันชนะแมนซิตี้ หนึ่งศูนย์ และ นัดล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเซาท์แฮมป์ตันแพ้แมนซิตี้ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้ครับ เจ้าบ้านแมนซิตี้ผลงานในภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น ถึงแม้ว่านัดที่แล้วจะเพิ่งหยุดสถิติ ชนะรวดทั้ง ยี่สิบเอ็ด นัดมานะครับ ลงไปแล้วก็ตาม แต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนักนะครับ เพราะเป็นการแพ้ให้ทีมใหญ่อย่างแมนยูด้วยนะครับ แต่ฟอร์มโดยรวมๆยังถือว่าดียอดเยี่ยมอยู่เลยครับ ส่วนทีมเยือนเซาท์แฮมป์ตันผลงานในภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น ถือว่ายังดูทรงๆเท่านั้นนะ เกมในลีกก่อนหน้านี้ เก้า นัดไม่ชนะใครมาเลยนะครับ และแพ้ไปถึง แปด เกมด้วยกัน ถึงว่านัดที่แล้วจะชนะมาก็ตาม แต่ก็เป็นการชนะให้กับทีมบ๊วยของตารางนะครับ วันนี้ต้องบุกมาเยือนแมนซิตี้ที่ว่า โหดและดุดันมากนะครับ ยามเล่นในบ้าน ดูแล้วเหนื่อยอีกวันแน่ๆครับ สำหรับทีมเยือนวันนี้ ส่วนเลทเปิดมาวันนี้ครับ ให้แมนซิตี้เป็นต่อ สอง ลูกลบสิบ สอง ลูกลบเก้าสี่ ต่อกับเสียน้ำเก้าเก้า ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้ อาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ให้ต่อแมนซิตี้ไปดีกว่าครับ วันนี้นัดที่แล้วแพ้ให้แมนยูมาก็จริงนะครับ แต่องค์ประกอบโดยรวมๆและศักยภาพทีมยังดูยอดเยี่ยมอยู่ วันนี้ดูแล้วน่าจะไล่ยำอยู่ฝ่ายเดียวแน่ๆครับเซาท์แฮมป์ตันกองหลังรั่วๆแบบนี้ไม่น่าจะต้านทานอยู่ครับหนึ่งเม็ดจะอาจารย์คิดว่ามีแน่นอนครับ ต่อไว้ลุ้นเม็ดสองเม็ดสามสบายกว่ากันเยอะครับวันนี้ จึงให้ต่อไปครับ สรุปผลสองตัวครับวันนี้ที่อาจารย์ให้นะครับ ก็คือให้รองไลป์ซิกและให้ต่อแมนซิตี้ไปครับ รับทรัพย์แน่นอนครับวันนี้ ก่อนจบคลิปอย่าลืมนะครับใครที่อยากได้คู่บอลแบบ วี ไอ พี หรืออยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี บวกของอาจารย์ ก็แอดไลน์กันมาที่ Kendokoty เจ็ดแปดเก้า ได้เลยครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าแล้วอาจารย์ก็จะดึงเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของอาจารย์กันแบบฟรีๆนะครับช่วงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ สำหรับคิวทองมามองบอลวันนี้ผมอาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับ เฮงเฮงรวยๆทุกท่านครับ วันนี้สวัสดีครับ